สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับกำลังจะมุ่งหน้าไปที่วัดภูม่านฟ้า ผมเดินทางมาจากนางรองโดยใช้ถนนหมายเลข สองศูนย์เจ็ดสาม มาที่ตำบลบ้านสิงห์นะครับ แล้วตอนนี้เลี้ยวซ้ายมาใช้ทางหลวงชนบท สามศูนย์หนึ่งสอง จากสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายเข้ามา ใช้ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรครับ วัดภูม่านฟ้าก็จะอยู่ทางด้านขวามือของเรานี่เองครับ และนี่คือวัดภูม่านฟ้า ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกครับ เมื่อทุกคนเดินทางผ่านมาถึงตรงนี้ เราจะสามารถมองเห็น กลุ่มอาคารขนาดใหญ่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ข้างหน้าของเรานะครับ มีสะพานนาคเป็นหินทรายขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่งเลย และมีสระน้ำขนาดใหญ่ เป็นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปี พอเราเริ่มเดินทางเข้ามาใกล้ๆ จะเห็นปราสาทขนาดใหญ่ดึงดูดสายตาของผู้มาเยือน เมื่อเราเดินผ่านกลุ่มปราสาท จุดนี้เข้าไปก็จะมีสะพานนาคเชื่อมไปยังลานธรรมและเมืองสีหานครที่กำลังทำการเริ่มก่อสร้างครับ วัดภูม่านฟ้ามีเนื้อที่ประมาณ สองร้อย ไร่ และมีสิ่งปลูกสร้าง จากหินทรายที่มีการแกะสลักลวดลายสวยงามตามศิลปะแบบขอมโบราณ นอกจากนี้วัดยังมีจุดที่กำลังก่อสร้างกลุ่มปราสาทขนาดใหญ่ในเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ นั่นก็คือเมืองสีหนครนะครับ แต่ก่อนที่จะไป ตรงจุดนั้นเรามาดูกันว่ามาครั้งนี้มีอะไรคืบหน้าไปบ้าง เดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปพร้อมๆกันเลยครับ จุดแรกที่ผมจะพาทุกคนเดินชม นั่นก็คือสวนพุทธธรรมหรือสวนอุทยานครับ ตรงนี้ก็จะมีปราสาทของหลวงปู่หินครับ พระพุทธรูปแกะสลักหินศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นจุดแรก ที่ทุกคนมาแล้วจะต้องเข้าไปกราบไหว้ขอพรก่อนที่จะเดินชมส่วนอื่นๆภายในวัด ในส่วนนี้มีการตกแต่งอย่างสวยงามครับ มีทั้งรูปปั้นพระพุทธรูป และพระอริยสงฆ์ปรางต่างๆมากมาย ทางเดินภายในสวนจะปูด้วยแผ่นหินที่มีสนามหญ้าสีเขียว สามารถเดินลัดเลาะไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆได้ มีเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ และมีปางขนาดเล็กอยู่ด้านหลัง บรรยากาศดูสวยงามสบายตามากๆเลยครับ ภายในสวนธรรมนี้มีการดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับ อาจจะเห็นมีเพียงต้นไม้ขนาดเล็ก พันไม้ขนาดเล็กนะครับ จะไม่เห็นต้นไม้ขนาดใหญ่ ในพื้นที่แห่งนี้มากนัก เพราะว่าหลายๆส่วนยังมีการก่อสร้างอยู่ และก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ได้ตลอดเวลาครับ เห็นเบื้องหน้าไกลๆนู้น ต้องบอกว่าไกลมากนะครับ เป็นกลุ่มปราสาทที่ เอ่อเริ่มสร้างตั้งแต่ครั้งแรกมีการสร้างวัดภูม่านฟ้านะครับ เราเดินไปอีกนิดครับ ด้านซ้ายเป็นวิหารครับ เห็นว่าด้านในมีการแกะสลักภาพนูนต่ำ และก็ภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวของการสร้างวัดภูม่านฟ้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในและก็ไปกราบพระด้วยกันครับ เมื่อเราเดินออกจากวิหารเรียบร้อยแล้ว มองมาทางขวานะครับ เราก็จะเห็นองค์พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่มากๆนะครับ ประทับอยู่บนแท่นแกะสลักรูปสลักบุคคลที่มี อิริยาบถต่างๆ รอบฐานขององค์พระเลยครับ เดี๋ยวไปชมที่นั่นกันแล้วก็จะได้กราบพระกันด้วย ที่วัดภูม่านฟ้าไม่ได้เป็นเพียงสถานปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะครับ แต่จะเป็นสถานที่ที่ให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้ จิตรกรรม งานประติมากรรม งานสถาปัตยกรรมได้อย่างครบถ้วนครับ จุดนี้เองก็เป็นงานแกะสลักภาพนูนต่ำที่ต้องบอกว่างดงามมากๆ เป็นงานฝีมือของช่าง พื้นถิ่นช่างชาวเป็นชาวบ้านนะครับที่เข้ามา ฝึกในการแกะสลักและก็สร้างสรรค์ผลงานที่วิจิตรงดงาม ภายในวัดภูม่านฟ้าครับ อีกจุดหนึ่งที่ ทุกคนมาวัดภูม่านฟ้าแล้วจะต้องมากราบมาขอพรให้ได้ นั่นก็คือพระมหาเจดีย์ศรีบรรณธร ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระมหาเจดีย์แห่งนี้สร้างขึ้นจากหินและแกะสลักด้วยมือทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลย ครั้งก่อนผมมา ที่นี่นะครับ รอบๆขององค์พระมหาเจดีย์จะมีสระบัวที่ปลูกบัวไว้สวยงามมากๆ มาครั้งนี้ไม่เห็นแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าจะต้องมีการปรับภูมิทัศน์กันอยู่เป็นประจำครับ ในทุกวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ของทุกปีจะมีพิธีห่มผ้าให้กับองค์พระมหาเจดีย์มีเพียงปีละครั้งนะครับ ถัดจากพระมหาเจดีย์มาสักประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร ผมยืนอยู่ที่สะพานนาคที่เชื่อมต่อระหว่างตัวปราสาทไปยังลานธรรม ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นตัวปราสาทอย่างชัดเจนนะครับ เมื่อจุดนี้สร้างเสร็จแล้วภายในจะมีสิ่งใดน่าสนใจบ้าง ด้านซ้ายมือจะเป็น รูปประดิษฐานผู้บำเพ็ญตนนะครับ ผู้บำเพ็ญตนหมายถึงผู้ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลสและทุกข์ โดยอาจจะเป็นพระภิกษุสงฆ์หรือฆราวาสที่อยู่ในศีลในธรรม ส่วนตรงกลางที่เราเดินเข้ามานี้จะเป็น ที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปพระอรหันต์นั่นเองครับ ส่วนด้านซ้ายสุดเลยจะเป็นสถานที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์ครับ คือผู้ที่ตั้งใจบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตนั่นเองครับ ในช่วงนี้เราจะเห็น พี่ๆเขา กำลังแกะสลักกันอยู่ในหลายๆจุดเลยนะครับ ทางวัดภูม่านฟ้าก็ขอความร่วมมือผู้ที่มาท่องเที่ยวภายในวัดภูม่านฟ้า ไม่รบกวนช่างที่กำลังทำงานกันอยู่นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมเดินอยู่ที่สะพานนาคนะครับ ขึ้นบันไดมาแล้วก็จะมา ด้านบนนี้ก็คือ ลานปฏิบัติธรรมนะครับ ลานธรรมขนาดใหญ่มากๆ ที่สามารถ จุคนได้หลายพันคนเลยทีเดียวครับ จุผู้ปฏิบัติธรรมได้หลายพันคนเลย ตรงกลางก็จะเป็นธรรมาสน์ไว้แสดงธรรมและพิธีสำคัญสำคัญต่างๆครับ มองจากลานธรรมลงไปด้านล่างเราจะเห็น ทางเชื่อมเป็นสะพานนาคที่เชื่อมมายังลานธรรมส่วนนี้ ถึงสามจุดเลยทีเดียวครับ แล้วถ้ายืนอยู่บนลานธรรมเราก็จะสามารถมองเห็นจุดต่างๆได้อย่างทั่วเลย สวนอุทยาน วิหารหลวงปู่หิน และกลุ่มปราสาทที่อยู่ด้านทิศตะวันตกครับ ด้านบนลานธรรมนี้กำลังมีการปูพื้นหินอยู่นะครับ อยู่ตรงกลางก็เป็นธรรมาสน์ของหลวงพ่อแดงครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมใกล้ๆเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมอยู่ที่ตัวปราสาทนะครับ แล้วก็เดินผ่านสะพานนาคขึ้นมาที่ลานธรรม จากลานธรรมแห่งนี้นะครับ สามารถ เดินเชื่อมไปยัง เมืองสีหนคร ที่กำลังก่อสร้างอยู่เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ครับ ในช่วงเวลานี้มีการสร้างระเบียงคดล้อมรอบพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ของ เมืองสีหนครอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ครับ ตรงกลางนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปครับ เดี๋ยวเราเดินไปใกล้ๆเลยนะครับ จะมี ทุกจุดเลยที่มีปราสาทขนาดใหญ่ ผมเดินออกมาที่ด้านนอกนะครับ ในส่วนที่ผมเดินอยู่นี้ อนาคตในวันข้างหน้าจะมีการสร้างระเบียงคดนะครับ ล้อมรอบเลย ส่วนที่เห็นอยู่ไกลๆ กำลังมีการสร้าง ระเบียงคดชั้นที่สองนะครับ เป็นชั้นที่สอง กำลังมีการตอกเสาเข็มแล้วก็มีการหล่อฐานกันอยู่ เดี๋ยวผมพาชมภายในระเบียงคดนะครับ มีส่วนไหนที่ได้มีการตกแต่งกันบ้าง ที่เห็นก็คงจะเป็นเสาลูกมะหวดครับ หรือลูกมะหวดที่ มีการประดับตกแต่งบนผนังด้านนอกทั้งสองข้างเลย ลักษณะคล้ายราว ลูกกรงครับ ตามช่องหน้าต่างหรือช่องระเบียง บางจุดของระเบียงคดตามผนังก็มีการแกะสลักไปบ้างแล้วครับ ผมได้พาทุกท่านเดินชมตามจุดต่างๆ โดยรวมแล้วจะเห็นว่าวัดภูม่านฟ้าซึ่งเป็นศาสนสถานที่ สร้างขึ้น มาอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ด้วยความตั้งใจที่รังสรรค์สถาปัตยกรรมของโบราณให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งในปัจจุบัน เป็นการผสมผสานระหว่างความศรัทธา ทางพระพุทธศาสนา ศิลปะและความงดงามของสถาปัตยกรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งครับ ล้วนแล้วแต่ ทรงคุณค่าในแง่ของประวัติศาสตร์ ที่น่าจดจำเป็นอย่างมากครับ และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้น นั่นก็คือ วัดภูม่านฟ้าสาขาสองที่กำลัง มีการ สร้างขึ้นอยู่ที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับ ผมรู้สึก ตื่นเต้นอยากเห็นเป็นอย่างมากเลย เห็น หลวงพ่อแดงท่านบอกว่า ขนาดก็คงจะประมาณ ปราสาทพนมรุ้ง ด้วยพลังบุญพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อแดง พาลูกพาหลาน สร้างบ้านสร้างเมืองสร้างศาสนสถานไว้ให้กับ คนไทยได้ชื่นชม วัดภูม่านฟ้าหรือสำนักสงฆ์พุทธศิลาภูม่านฟ้าตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ